สวัสดีทุกคนครับก่อนอื่นผมขอขอบคุณสมาชิกรัฐสภา324เสียงโดยเฉพาะสอวอ13ท่านที่โหวตเห็นชอบให้ผมพิธาลิมเริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีผมทราบดีว่าสอวอหลายท่านเผชิญแรงกดดันมากมายที่รุนแรงหนักหนาจากการตัดสินใจในครั้งนี้ที่สำคัญที่สุดครับผมขอขอบคุณทุกแรงใจทุกแรงสนับสนุนจากประชาชนทุกคน แต่ก็ต้องขออภัยทุกท่านที่เรายังทําไม่สำเร็จอย่างไรก็ตามครับในฐานะพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนนั่นก็คือการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้วันนี้เราพรยายามทําทุกวิถีทางตามคันรองประชาธิปไตยเพื่อให้เสียงของประชาชนได้รับการตอบสนองเจตนารมณ์ของประชาชน ได้รับการเคารพและนี่คือการต่อสู้ร่วมกันไม่ใช่แค่ของพรรคก้าไกลและ14ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าไกลไม่ใช่แค่การต่อสู้ของ8พรรคตัวแทน27ล้านเสียงแต่คือการต่อสู้ของคนไทยทั้งประเทศเพื่อยืนยันว่าเสียงของประชาชนต้องเป็นเสียงที่กำหนดอนาคตของประเทศนี้ขอให้เราเดินด้วยกันต่อไปตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้แต่เวลาของเราเหลืออีกไม่มากครับ เพราะผมทราบดีว่าประเทศไทยเดินต่อไปโดยไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้ได้อีกไม่นานภายใต้เวลาอันจำกัดนี้ผมเหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้งที่ต้องต่อสู้ร่วมกันในสองสมรภูมิเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนให้สำเร็จสมรภูมิที่1ที่จะเกิดขึ้นในอีก4วันข้างหน้าคือการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่19กรกฎาคมและสมรภูมิที่สอง ก็คือการยื่นเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตรา272เพื่อตัดอำนาจสอวอในการเลือกนายกถาวรตลอดการทั้งสองสมรภูมิจะไม่มีวันชนะได้หากเราไม่สามารถเปลี่ยนใจสอวอให้ยืนอยู่ข้างประชาชนผมจึงขอให้ประชาชนทุกคนร่วมทำภารกิจกับผมในสองสมรภูมินี้โดยการส่งสารถึงสอวอในทุกวิถีทาง ทุกวิธีการที่ท่านนึกออกย้ำว่าขอเป็นวิธีการสร้างสรรค์ช่วยกันเชิญชวนให้สอวอโหวตนายกตามมติประชาชนหรือโหวตยกเลิกมาตรา272เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนหากพวกเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้แล้วเป็นที่ชัดเจนว่าพรรคเก้าไกลไม่มีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆ ผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พักอันดับ2คือพักเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพักร่วมรัฐบาล8พรพักภายใต้ MOU ที่ทำร่วมกันไว้และผู้แทนราษฎรพักคก้าวไกลทุกคนพร้อมสนับสนุนแคนเดเดตนายกรัฐมนตรีของพักเพื่อไทยแต่กว่าจะถึงวันนั้นเราไม่ยอมแพ้แน่นอนครับและขอทุกคนมาร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ได้จนถึงที่สุด ผมคนเดียวหรือพักเก้าไกลเพียงพักเดียวไม่อาจเปลี่ยนใจสวและนําไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้จริงจึงต้องขอแรงพลังจากทุกท่านร่วมทรรําภารกิจเพื่อให้เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สําเร็จอนาคตของพักเก้าไกลในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของพวกท่านทุกคนแล้วมาช่วยกันส่งสารเพื่อเปลี่ยนใจสวกันครับขอบคุณมากครับ